ไปไป ไปไป ไป เร็วเร็วไปไป ไปไป ไป เร็วเร็ว ไป
สายออกมาจักหน่อย นาข้างข้างเพิ่นก็มาดำนากันแต่เช้า
ไปเฮาไปดำนา
นายกินเขาไป กินเขาไป
ไปเฮาดำนากัน
เออเออเออ เออเออ
เป็นหยังเนาะบัดเนี่ยเรียกมังกร
เออ เออ
อิหยังพ่อใหญ่เติ้น เจ้าเหม็นหยัง ก็คือสิเป็นน้ำเน่านั่นล่ะ
บอกบักสูตรตดเล่นมานี่มันมาแต่ตอนแรก
เหม็นคือกันเนาะตอนนี้ได้กินแล้วพ่อใหญ่เติ้นมันกินหยัง อ้าวพ่อใหญ่ต้นกล้า ก็ว่าอยู่เหม็นหยัง ดากเจ้าได้ล่างจากเที่ยบ่
เออ เขาล้างปีละครั้ง
แม่นบ่เนาะ
บ่ได้ยินลือปีละครั้งนั่น
ปวด
เออไอ้นี่
ไป
แสดงเสร็จมาหาครูเลย เอาไปอยู่คณะเลยรับมุกดีไว้
ไปเมื่อยแล้วไปพักใจรู้ไหม
อ้าวไปกินข้าวไปกินข้าวกินแล้วไปกินข้าวครับโอ้โห ไปล้างด่านก่อนนะท่านะ
แล้วบักทองก็เริ่มหิวข้าวจนสูนบักคัก
โอ้ยโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวข้าวก็ยังบ่กินแม่ก็มาจ้าสู้แล้วเด้อ
โอ้โห โตเป็นบัฟฟาโลแล้วหาข้าวกินไม่เป็น
แล้วบักทองแล้วแม่บักทองก็เดินมาพร้อมกล่องข้าวกับปลามาให้บักทองกิน
ไปอยู่ฝั่งโน้นไป
ทองทองแม่มาแล้ว แม่ไปวัดมา
เออ
กินข้าวก่อนเด้อลูก เนี่ยแม่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลย
เออ
มีทั้งลาบปลาก้อยงัวเฮ้ยมีหมักหลายฟ้าวๆกินเด้อหมักหลา
นี่ขนาดไม่ได้เห็นนะเนี่ยนะ โอ้โห
เจ้ากินแข่งกับซุมอยู่วัดบ่
ถ้าเห็นนี่เป็นร้อย
เจ้ารู้บ่ว่าข่อยไถนาแต่เช้าฮอดเที่ยงเขายังบ่กินเจ้าก็จังสิมาซ่าอีกเนาะ อยากตายบ่
ใจเย็นๆก่อนลูกอย่าเด้อลูกอย่า อย่า
อย่าช้าอย่าช้า
ลองล้างกระเด็น
บาทเดียวครับ ไม่อย่าให้หล่น ชุดละ 4,500 เออเอากินให้สบายใจ กินให้สบายใจ กินลาบลาบกินลาบกินลาบกินลาบ เออลาบปลาลาบปลาเฮ้ยลาบวัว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  เฮ้ยเฮ้ยกลางป่ากลางป่ากลางป่า เออ อ้าวครับ บรรยายต่อเลยครับ
จนมันกินข้าวเสร็จ แล้วมันก็คิดได้ว่ามันได้ฆ่าผู้มีพระคุณต่อมัน
มันไม่ได้ฆ่าครับ มันพลั้งมือ
แม่แม่ตื่นตื่นแม่ก็ขอโทษแม่ ตื่นตื่นแม่ก็ขอโทษแม่ มีคนมา ใครเรา
กูดีใจจังแม่กูตายอ่ะ แม่ แม่
แล้วบักทองก็ได้ฮ้องไห้ ขอให้ คนซอย
ฮ้อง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 
เอ้ยเอ้ย
ซอยแน่ ซอยแน่ Help me Help me Help me
มันเป็นยังไงล่ะ
แล้วบักทองก็เลยฮ้องเอิ้นยายสองคนนั้นซอยแม่ข้อยแหน่
ไหลกันอะดุกดิกดุกดิก
ไปเช็คเบิ่งดูมันตายไป
โอ้จะเหลือเหรอ เขย่าจนมดลูกสะเทือนยังไม่ตื่นเลย นั่น อ๋อ
มันตายแล้ว
ยายยายมีกองเชียร์บอกปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ปั๊มเป็นน้ำปั๊มเป็น
ยาย ยายปั๊มหัวใจหรือสูบยางรถ
แม่ไปไหน
มันตายแล้ว โทรเอิ้นตำรวจแม่
แล้วยายสองคนนั้นก็เอิ้นตำรวจมา
รถที่ไหนอะ
ว่าไงครับ มีเหตุอะไรเหรอครับ ผมร้อยตำรวจพันเอกพิเศษ หลายยศ
มันคุณตำรวจบ่ค่ะ
แม่นครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ
มาแจ้งเหตุค่ะ
มีเหตุอะไรเหรอครับ
มีคนฆ่ากัน
มีคนฆ่ากัน
ค่ะ
ดีตายไหม
ตายค่ะ
เอาไปเผา เอาเฮ้ยจ่าไปมีคนตายไป ตายแล้ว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 อ้าว
ยายยายมันเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้น
ไม่มีรถแบบนี้
บักทองมันฆ่าแม่มันค่ะคุณตำรวจ
อาร์ตยายพูดออกจากอ่อนเสียงหวานกับตำรวจเหลือเกิน ตำรวจพิสูจน์นะครับ
ถ้าจังซั่นต้องเอามันไปสืบสวนที่โรงพักนะยาย
จ้าคุณตำรวจ
แล้วตำรวจก็ได้จับบักทองไปสอบสวน
แม่ไปไหนอะ
เอาจบดิเฮ้ยเฮ้ยสบได้สบได้เฮ้ยสบได้สบได้ตาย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  ปาดคือว่าตายแล้ว ปลา อ้าว การแสดงของลาดเหนือก็จบลงด้วยเพียงเท่านี้ครับขอเสียงสู้ๆให้กับบ้านลาดเหนือ
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโกรธความโมโหทำให้จิตใจใฝ่ต่ำประพฤติปฏิบัติไปในทางไม่ดี สามารถที่จะทำความผิดได้ การมีความเมตตากรุณา การมีความกตัญญูกตเวที ก็จะทำให้บุคคลนั้นมีความสุขความเจริญแก่ตนเอง
สู้ๆ